สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพ่อใหญ่โรจน์ก็ห่างหายจากการทำคลิปไปพอสมควรเนื่องจากว่าติดภารกิจและก็การแข่งขันสัปดาห์แรกของ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า ได้สิ้นสุดลงครับพร้อมกับทีมไทยเราก็หายใจออกได้เปาะหนึ่งครับอย่างที่ทราบกันชนะมาหนึ่งแมตช์ แต่ทีนี้ทางทีมเกาหลีใต้ครับก็เกิดปัญหาขึ้นมาทันทีครับหลังจากที่สัปดาห์แรกเนี่ยไม่พบกับชัยชนะเลย ข่าวเกาหลีใต้เขาก็ได้ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องครับวันนี้วันที่สิบ มิถุนายน ทางสื่อเกาหลีใต้ก็ขึ้นมาเขาบอกว่าทีมโมราเลสไม่สามารถคว้าชัยชนะในนัดแรกในตารางแข่งขัน วี เอ็น แอล สัปดาห์ที่หนึ่งได้ ทีมวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีนำโดยโค้ชเฟอร์นันโดโมราเลสแพ้ทั้งสี่นัดในสัปดาห์แรกของการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า ของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติซึ่งจัดขึ้นที่เมืองริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล ในช่วงวันที่ ห้าถึงเก้า ตามเวลาของเกาหลีเขา โดยในสัปดาห์แรกเกาหลีต้องพบกับทีมอันดับ สิบสอง ของโลก อย่างเยอรมนี อันดับที่หนึ่ง อิตาลีอันดับที่ สิบสาม นั่นก็คือเช็กริพับลิกและอันดับเจ็ดนั่นก็คือสหรัฐ และลงเล่นเพียงแมตช์แบบสูสีกับสาธารณรัฐเช็กเท่านั้นโดยแพ้ไปสามนัด ที่เหลือคว้าคะแนน ศูนย์ต่อสาม ก็หมายถึงว่าได้มาสองเซตนั่นเองครับ ทางเกาหลีใต้ซึ่งเก็บได้เพียงหนึ่งแต้มโดยไม่ชนะใครเลยในสี่นัดของสัปดาห์แรก ตกเป็นรองเซอร์เบียสามคะแนนและแพ้ไปสามเซตตามในสัปดาห์แรกและตกอยู่ในอันดับสุดท้ายของ สิบแปด ประเทศที่เข้าร่วม หลังจากรวบรวมพลังกันใหม่หนึ่งสัปดาห์ เกาหลีจะได้ย้ายไปอยู่ที่อิสตันบูลประเทศตุรกี และจะพบกับแคนาดาอันดับเก้าของโลก อันดับสิบหกเบลเยียมอันดับสามตุรกีและสาธารณรัฐโดมินิกันซึ่งอยู่ในอันดับสิบ สัปดาห์ที่สองจะเริ่มขึ้นวันที่สิบแปดมิถุนายนครับ จากสถิติการพ่ายแพ้ สิบสอง ครั้งใน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม และชนะ สอง ครั้งแพ้ สิบ ครั้งในปี สองพันยี่สิบสี่ จะเห็นได้ว่าความสามารถในการแข่งขันของทีมชาตินี่ลดลงอย่างมาก นับตั้งแต่การอำลาตำแหน่งของราชินีวอลเลย์บอล คิมยอนฮยอง อันดับโลกที่เคยอยู่แถวแถวสิบอันดับแรกได้หลุดพ้นจาก สามสิบ อันดับแรกไปแล้ว และบรรดา สิบแปด ประเทศที่เข้าร่วม วี เอ็น แอล ในปีนี้เกาหลีเป็นทีมเดียวที่อยู่นอก ยี่สิบ อันดับแรกของโลก นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าโค้ชโมราเลสไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะตั้งเป้าที่จะหนีอันดับบ๊วยในทัวร์นาเมนต์นี้ อย่างที่เกรงกันเอาไว้ครับเกาหลีใต้รู้สึกว่ากำแพงสูงของเวทีโลกตั้งแต่สัปดาห์แรกของการแข่งขันนี้ หลังจากพ่ายแพ้ต่อเยอรมนีอย่างย่อยยับ ศูนย์ต่อสาม ในวันที่ ห้า เกาหลีก็ยังต้องพ่ายแพ้แบบไร้สกอร์ให้กับอิตาลี ซึ่งเป็นมือวางอันดับหนึ่งของโลก ในวันที่ เจ็ด อีกด้วย ในวันที่ แปด เกาหลีใต้ต้องต่อสู้อย่างสูสีกับสาธารณรัฐเช็ก และต้องสู้กันจนครบเซต แต่กลับต้องพ่ายแพ้แบบพลิกความคาดหมาย โดยแพ้ไปในเซตที่ สี่ ด้วยคะแนน เก้าต่อยี่สิบห้า เซตที่ ห้า แพ้ไป เก้าต่อสิบห้า สหรัฐอเมริกาซึ่งมีแนวโน้มเนื่องจากความล้มเหลวในการเปลี่ยนแปลงรุ่นเมื่อเร็วๆนี้ นั่นก็หมายถึงว่าทีมอเมริกานี้มีการเปลี่ยนถ่ายผู้เล่นจากรุ่นสู่รุ่นครับ ซึ่งเป็นความหวังของทางเกาหลีใต้ที่พอจะมองเห็นช่องทางที่จะชนะ แต่ก็ยังเป็นคู่ต่อสู้ยากที่จะรับมือของเกาหลีอีกด้วย พื้นที่ที่จะให้เกาหลีนั้นมันขาดหายไปมาก ในสัปดาห์แรก สี่ เกม คือความสูง ในขณะที่เกาหลีบล็อกได้ สิบหก ครั้งใน สี่ เกม พวกเขาปล่อยให้ฝ่ายตรงข้ามบล็อกได้ถึง ห้าสิบเก้า ครั้ง ก็แสดงให้เห็นว่ามีการเสียเปรียบโดยสิ้นเชิงในเรื่องของความสูง ผู้บล็อกกลางที่ดีที่สุดในวีลีกก็ได้แก่ลีดาฮยอน และจองโฮยอง บล็อกได้ ห้า ครั้งและ สี่ ครั้ง หอคอยคู่ของเกาหลีไม่ได้เป็นภัยคุกคามใหญ่สำหรับฝ่ายตรงข้ามเลย อันที่จริงแล้วข้อเสียเปรียบในเรื่องส่วนสูงไม่ใช่ปัญหาที่จะเอาชนะได้ในชั่วข้ามคืน อย่างไรก็ตาม เกาหลีไม่สามารถคุกคามคู่ต่อสู้ด้วยลูกวอลเลย์บอลที่รวดเร็วและน่ารัก จากทีมตัวเล็กๆ สามารถแสดงให้เห็นได้ว่าเมื่อพิจารณาถึงช่วงการเตรียมตัวที่มีระยะเวลาอันสั้นหลังจากสิ้นสุดวีลีก ถือเป็นผลงานที่น่าผิดหวังมาก เป็นเกมที่เปรียบได้กับญี่ปุ่นที่ชนะติดต่อกัน สี่ เกมโดยไม่เสียเซตเลย ในการพบกับเนเธอร์แลนด์ เซอร์เบีย แคนาดา และสาธารณรัฐโดมินิกันในสัปดาห์แรก เกาหลีใต้ยังคงล้มเหลวในการเอาชัยชนะโรคเรื้อรัง แต่เสียเซตโดยเปล่าประโยชน์ เมื่อสกอร์สูสีตั้งแต่ต้นเกมจนถึงกลางเกม โดยเกาหลีใต้เสียเซตให้กับคู่แข่งไป สิบสอง เซตใน สี่ เกมของสัปดาห์แรก แต่กลับทำคะแนนได้เพียง ยี่สิบ แต้มหรือมากกว่านั้นใน สอง เซต และเสียเซตโดยทำคะแนนได้ถึง สิบห้า แต้มถึง สี่ ครั้ง ยังทำเซตแบบนี้ซ้ำๆในเกมที่เหลือเกาหลีน่าจะอยู่ใน วี เอ็น แอล ลำบากแล้ว ผลงานของผู้เล่นแต่ละคนก็ไม่น่าพอใจเช่นเดียวกันกับตันทีมชาติอย่างคังโซฮวี ทำคะแนนได้ สามสิบเจ็ด คะแนนใน สี่ เกม ยุกซอยองจาก ไอ บี เค และอีซอนอูจากชองคอนชัง ทำคะแนนได้คนละ ยี่สิบเก้า คะแนน อย่างไรก็ตามอัตราความสำเร็จในการโจมตีที่อยู่ ยี่สิบเจ็ดจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับคังโซฮวี ยี่สิบห้าจุดสองสาม สำหรับยุกซอยอง และ ยี่สิบสี่จุดสองหนึ่ง สำหรับอีซอนอู ซึ่งต่ำกว่าที่คาดเอาไว้ เนื่องจากเกาหลีไม่มีกองหน้าตัวหลักที่แข็งแกร่ง การที่เกาหลีจะชนะจึงไม่ใช่เรื่องง่าย เว้นแต่ว่ากองหน้านี้จะทำผลงานได้ดีขึ้น แม้ว่าพวกเขาจะจบสัปดาห์แรกของตารางด้วยอันดับสุดท้ายของ สิบแปด ประเทศที่เข้าร่วมด้วยคะแนน หนึ่ง คะแนน หลังจากแพ้ สี่ เกมติดต่อกัน แต่ก็ยังมีบางพื้นที่ที่ให้พวกเขายังมีความหวังอยู่ โดยเฉพาะแมตช์กับสาธารณรัฐเช็กในวันที่ แปด ซึ่งเป็นแมตช์ที่สูสีเต็มเซต ซึ่งถือเป็นแมตช์ที่เกาหลีควรอ้างถึงที่จะอยู่ในรายการแข่งขันในอนาคตด้วย ทีมชาติชุดนี้มีผู้เล่นที่อายุน้อย หก คนในวัย สิบถึงยี่สิบ ไม่รวมฮันดาเฮ ซึ่งเป็นผู้เล่นจาก เอ ไอ Paper จากผู้เล่นตัวจริง เจ็ด คน ดังนั้นหากพวกเขาพร้อม พวกเขาก็สามารถสร้างผลงานที่ดีได้ สื่อเกาหลีใต้ยังเล่าต่อครับท่านผู้ชมครับบอกว่า เกาหลีใต้นี่ต้องดิ้นรน และพ่ายแพ้ทุกแมตช์ในสัปดาห์ที่หนึ่ง แต่สัปดาห์ที่สองพวกเขาจะต้องเจอกับแคนาดา เบลเยียม ตุรกี และสาธารณรัฐโดมินิกัน อาจยากกว่านั้น อย่างไรก็ตามเกาหลีใต้เป็นทีมที่อ่อนแอที่สุด โดยมีชัยชนะ สอง นัดและพ่ายแพ้ สามสิบแปด นัด จาก สี่สิบ นัดใน วี เอ็น แอล ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงปีนี้ ดังนั้นจึงมีความกดดันในการชนะน้อยกว่าเกาหลีใต้ที่จะสร้างความทรมานให้กับสาธารณรัฐเช็กในสัปดาห์ที่หนึ่ง จะสามารถคว้าชัยชนะนัดแรกในสัปดาห์ที่สองได้หรือไม่ด้วยผลงานที่พัฒนาขึ้นของพวกเขา และนี่ก็คือคำถามของสื่อว่าทีมเกาหลีใต้จะทำได้ไหม สื่อเกาหลีใต้เขาก็ลงให้กำลังใจกับทีมชาติเกาหลีใต้ครับเขาก็มีความตัดพ้อพอสมควรตั้งแต่การเปลี่ยนถ่ายรุ่นสู่รุ่นจากนั้นมาก็ไม่เคยประสบความสำเร็จเลยแม้ว่าจะชนะสองนัดในปีที่แล้วเพราะฉะนั้นในสัปดาห์ที่สองเขาก็หวังว่าเขายังมีความหวังอยู่เอาล่ะครับ ตราบใดที่ยังมีสนามให้เล่นมันก็ยังมีความหวังอยู่เหมือนกันจะเล็กจะน้อยก็ต้องสะสมกันไป เอาละนะครับท่านผู้ชมครับส่วนทีมไทยเรานี่มีกำลังใจมีแรงฮึดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ชนะฝรั่งเศสได้สามต่อหนึ่งเซต ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมไทยอย่าไปอยู่บรรทัดสุดท้ายอีกนะ <laughs> มันเสียวเสียวมันวูบวูบสันหลังยังไงก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมครับ พ่อใหญ่โนดนำเรื่องราวมาฝากกันอ้าวหลังจากนี้ก็จะเป็นในช่วงของวอลเลย์บอลชายครับก็จะเริ่มในวันที่สิบเอ็ดที่จะถึงนี้ครับเพราะฉะนั้นติดตามดูให้ดีพ่อใหญ่โนดพากย์คือเก่า ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เป็นกำลังใจให้กับพ่อใหญ่โนดอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้พ่อใหญ่โนดด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ